จ่ายเงินประกันรายได้ข้าวปีสี่เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท พาณิชย์เผยแล้ว พร้อมโอน ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ รวมถึงเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท ธกส.โอนเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับ วันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ Facebook Fanpage รัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ออกมาอัปเดตความคืบหน้า โอนเงินโครงการประกันรายได้ข้าวปีที่สี่ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในเคาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก โดยจะกำหนดราคาส่วนต่างที่ต้องจ่ายชดเชยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ย้อนหลังไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกห้า งวดแรก พิจารณางวดถัดไปที่จะจ่ายทุกเจ็ดวัน รวมจ่ายทั้งสิ้น สามสิบสาม งวดจนจบ สำหรับตารางการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก งวดแรกนะครับ จ่ายย้อนหลังตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ โดยโอนในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนงวดที่สอง คาดว่านะครับ โอนเงินในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่สามนะครับ คาดว่านะครับจะโอนในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนงวดที่สี่นะครับ คาดว่าจะโอนในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโอนงวดต่อไปจนครบ สามสิบสาม งวดนะครับ ส่วนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งเป็นการช่วยลดต้นทุนการเพาะปลูกไร่ละ หนึ่งพัน บาท กำหนดไม่เกินรายละ ยี่สิบ ไร่นั้นนะครับ หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนั้น ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะครับ จะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกร ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยตรง คาดว่านะครับ การจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้ และเงินช่วยเหลือลดต้นทุนไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้นนะครับ จะเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว สามารถตรวจสอบเงินประกันรายได้ข้าว เงินส่วนต่างราคาข้าว เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เลยนะครับ หนึ่ง นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สอง นะครับ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สาม นะครับ โดยระบบจะแจ้งรายละเอียดของบัญชีจำนวนเงิน และโครงการของเงินช่วยเหลือที่ได้รับนะครับ และสามารถตรวจสอบสถานะบนแอปพลิเคชันของธกส A-Mobile ได้ดังต่อไปนี้นะครับ หลังจากตรวจสอบบนเว็บไซต์ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม เรียบร้อยแล้วนะครับ หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับการโอนเงิน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตัวเอง ผ่านแอปพลิเคชันธกส A-Mobile จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ซึ่งดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ครอบคลุมกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะครับ เช็คผลการโอนเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากเงินถูกโอนเข้าบัญชีแล้ว สามารถรับทราบได้ทันทีนะครับ สำหรับช่องทางการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันธกส A-Mobile ได้บนระบบปฏิบัติการ iOS ผ่าน App Store และระบบปฏิบัติการ Android ผ่าน Play Store สำหรับครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารความคืบหน้า การจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าว และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน ที่กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมา สำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชม ทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ